ขอเจริญพรมาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่นกอนอัตมาได้นำธรรมะในหัวข้อของทุกขาริยศสัตว์นะโดยเฉพาะที่ท่านได้อธิบายขยายความไว้ในพระอภิธรรมบรรยายให้โย,ยมได้ฟังก็จบไปแล้วตั้งแต่ชาเตปีทุกขาจนกระทั่งถึงสังขตเตนะปัญจุปปาทานันกขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปปาทานขันห้าเป็นตัวทุกยม วันนี้อาตมาอยากให้โยมฟังเรื่องของความทุกข์ว่าทุกข์เกิดมาได้อย่างไรนะก็คิดว่าน่าจะเป็นวันสุดท้ายของการฟังธรรมะในหัวข้อของทุกขาริยาสัตย,ย์โยมโยมก็ฟังมาโยมเนาะอาตมาก็คิดว่าคงจะพอสมควรสําหรับประสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องของทุกขาริยาสัตย์โยม แต่วันนี้ให้โยมฟังในพระไตรปิฎกเล่มที่26นะโยมสังยุตตะนิการนิทานวักเรื่องของอว่าด้วยโลกนี้ลำบากเพราะมีความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละโยมเป็นบทสรุปของว่าทุกขนั้นมีบทสรุปมาจากอะไรปัจจัยอะไรนะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเจตวันอารามของท่านอนาถบินทีกาเรษฐีกรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้เราได้มีความคิดอย่างนี้ว่า โลกนี้ถึงความลำบากหนอย่อมเกิดแก่ตายจุติและอุบัติก็เมื่อเป็นเช่นนั้นไม่มีผู้ใดทราบชัดซึ่งธรรมเป็นที่สลัดออกจากกองทุกขคือชรลาและมรณะนี้ได้เลยนะไม่มีใครรู้เลยว่าจะออกจากความแก่ความตายได้อย่างไรนะเมื่อไรหนาะทำเป็นที่สลัดออกไปจากกองทุกข์คือชรลาและมรณะนี้จาก ปรากฏปรปองคทรงดำรินะเมื่อไหร่เราจะพ้นจากความแก่ความตายนี้ไปได้นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่ออะไรหนอแลมีอยู่ชาาและมรณะจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาลาและมรณะคือปรปองค์ทรงดำริถึงผล คือชราความแก่มรณะความตายเนี่ยเป็นผลในปัจจุบันที่พระองค์จะต,ต้องกระทบนะต้องแก่ต้องตายในอนาคตเนี่ยแล้วความแก่ความตายเนี่ยเกิดมาจากอะไรคือผลในปัจจุบันเกิดมาจากอะไรพระองค์ก็ทรงดำริพิจารณาด้วยปัญญานะเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้จึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อชาติแลมีอยู่ชาราและมรณะจึงมีเห็นไหมโยมเพราะเกิดมานี่แหละเพราะออกมาจากท้องแม่นี่แหละนะมันจึงมีความแก่และความตายเนี่ยเห็นแล้ยมเห็นปัจจัยของปัจจัยของความแก่ความตายเนี่ยความแก่ความตายเป็นผลนะชาติการเกิดเนี่ยเป็นเหตุโยมถ้าไม่เกิดมาก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายนะพระองค์ก็ทรงรู้ด้วยพระปัญญาว่าอืมเนี่ย ชาตินี่แหละเป็นตัวเหตุให้แก่และตายเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหน่อแลมีอยู่ชาติจึงมีนยมเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่าพบมเมื่อพบมี ชาติจึงมีนะคือชาตินี้เกิดมาจากภพนโยมนะเรีวยกว่าเมื่อภพมีเนี่ยชาติจึงมีโยมถ้าไม่มีภพชาติก็ไม่มีภพก็คืออกรรมาภพกรรมที่ทําแล้วเป็นเหตุให้เกิดภพนั่นเองนะภพในที่นี้ก็คือว่าที่เป็นกรรมฝ่ายดีแล้วก็กรรมฝ่ายไม่ดีก็คืออกุศล,ลกรรม แล้วก็กุศลกรรมนั่นเองนะโยมมีกรรมภพแล้วก็มีอุปติภพอุปติภพก็คือภพภูมิต่างๆการถือ,อปฏิสนธินะเนี่ยก็พระองค์ก็ทรง,งรู้ว่าภพเนี่ยเป็นปัจจัยทําให้เกิดชาติทีนี้พระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อไปอีกว่าแล้วภพเนี่ยซึ่งเป็นผลเนี่ยเกิดมาจากเหตุอะไรพระองค์ก็ได้ทรงรู้ เนี่ยเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ว่าจึงรู้ได้ว่าพบมีตันหามีพบจึงมีนะคือว่ามีตันหายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอของเราก็ดีความยินดีความพอใจก็ดีที่เรียกว่าตันหาราคะความกำหนัดรักใคร ในกามก็ดีในภพก็ดีในวิภพก็ดีนะตรงนี้ตมาไม่ไม่อธิบายละเอียดนักแต่ให้รู้ว่าตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดภพนะตัณหามีภพจึงมีพระองค์ก็ได้ทรงพิจารณาต่อไปอีกว่าและอะไรทําให้เกิดตัณหาพระองค์ก็ทรงรู้ได้ว่าเพราะเวทนามีตัณหาจึงมียมเวทนาก็คือความสวยอารมณ์สุขทุกข์ยินดี หรือว่าสุขทุกข์ดีใจเสียใจอุเบกขาเนี่ยการสวยอารมณ์เนี่ยโดยโดยเฉพาะการสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเวทนาหรือโสมนัสะเวทนาเนี่ยเป็นเวทนาที่ทําให้สัตว์เหล่านั้นติดอกติดใจในการสวยอารมณ์นั้นๆเช่นสวยอารมณ์ดูรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเป็นต้นก็ทําให้เกิดกามตัณหา หรือยินดีในฌานในสมาธิในปัสนาก็เป็นภาวะตัณหานะยินดีในความขาดศูนย์ก็เป็นวิภวะตัณหาเวทนาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาพระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่าอะไรเป็นปัจจัยทําให้เกิดเวทนาก็ทรงรู้ด้วยพระปัญญาว่าพัาะมีเวทนาจึงมนะีการกระทบซึ่งอารมณ์ถ้าไม่มีการกระทบอารมณ์เนี่ยเวทนาก็ไม่มี ดังนั้นเวทนาเนี่ยจึงเป็นผลของผัสสะผัสสะซึ่งกระทบอารมณ์ทางตาหูจมกูกลิ้นกายใจก็เป็นเหตุให้เกิดเวทนาเนะวทนาเป็นผลผัสสะเป็นเหตุแล้วผัสสะเป็นผลของอะไรผัสสะเกิดมาจากอะไรพระองค์ก็ได้ทรงรู้ด้วยปัญญาว่าสราสราญตนะมีผัสสะจึงมีสราญตนะก็คืออาญตนะ ที่เป็นเครื่องต่ออารมณ์ระหว่างอายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6นะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอายตนะภายในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏภะธรรมอารมณ์เนี่ยเป็นอายตนะภายนอกกระทบกันโยมอายตนะเนี่ยกระทบกันก็เป็นผลทําให้เกิดผัสสะขึ้นมานะดังนั้นอายตนะเนี่ย อายตนะจึงเป็นเหตุให้เกิดผัสสะปองก็ทรงพิจารณาต่อไปว่าแล้วอะไรเป็นปัจจัยทําให้เกิดอายตนะจึงรู้ว่านามรูปโยมนามรูปมีเนี่ยอายตนะจึงมีนามก็คือจิตเจตสิกนะรูปก็คือรูปประขันคือจักขุโสตคานะชิวหากายะเป็นต้นเนี่ยนะก็คือรูปขันนี่แหละนามรูป มีเนี่ยสราจัตนะจึงมีแล้วอะไรเป็นปัจจัยทําให้เกิดนามรูปนะเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณมีอยู่นามรูปจึงมีวิญญาณน็คือตัวจิตตัวปฏิสนธิจิตที่เกิดขึ้นในครั้งแรกในคันของมารดาก็ดีหรือว่าในภพภูมิในภพภูมิหนึ่งก็ดีนะจะเป็นปฏิสนธิวิญญาณหรือภะวัติ วิบากวิญญาณเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องละเอียดของพระอภิธรรมนะโยมนะสรุปย่อๆคือว่าเพราะจิตใจมีนั่นแหละจิตใจที่ถือปฏิสนธิครั้งแรกเนี่ยหรือว่าจิตใจที่เกิดขึ้นในตอนหลังๆเนี่ยเป็นปัจจัยทําให้เกิดนามรูปนะโยมคือมีจิตมีมีจิตมีมีวิญญาณตัวรู้เนี่ย เป็นปัจจัยทาให้เกิดนามรูปถ้าไม่มีวิญญาณเช่นคนตายใช่ไหมโยมเมื่อคนตายไม่มีวิญญาณเนี่ยานามรูปก็ดับอจิตนะก็ไม่เกิดก,ก็เห็นชัดเจนนะดังนั้นนามรูปที่มีอยู่ก็เพราะว่าวิญญาณยังมีอยู่โยมทีนี้พระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่า เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหนอแลมีอยู่วิญญาณจึงมีเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณโยมนวิญญาณเป็นปัใจจัยให้เกิดนามรูปแล้วอะไรเป็นปัใจจัยให้เกิดวิญญาณเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปมีอยู่วิญญาณจึงมีอ้าวกลับไปกลับมาแล้วโยมนะเนี่ยนามรูปนี่แหละนะ นามรูปมีอยู่นามรูปก็เป็นปัจจัยทําให้เกิดวิญญาณด้วยนะเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าวิญญาณนี้แลได้กลับได้กลับแล้วเพียงเท่านี้คือเป็นปัจจัยกลับไปกลับมานะโยมนะคล้ายๆกระบวนการของเหตุปัจจัยโยมเช่นต้นไม้ต้นไม้ออกจะเดินเติบโตมาเป็นกิ่ง การสาขาออกดอกออกลูกออกผลสุกผลสุกเอาไปกินแล้วก็มีเมล็ดเมล็ดก็เป็นปัจจัยทําให้เกิดต้นไม้อีกโยมต้นไม้ก็เป็นปัจจัยทําให้เกิดผลทําให้เกิดเมล็ดเมล็ดก็เป็นปัจจัยทําให้เกิดต้นไม้ใหม่นี่กระบวนการของเหตุปัจจัยก็จะหมนนุนวนเป็นวัฏจักรที่เรียกว่าเป็นเกลยดส,ว,สวัสดกรรมวัตถิปากวัตหมุนวนไปอย่างนี้โยมใน กระบวนการค้องความแก่เจ็บตายที่จยมฟังมาทั้งหมดนี่ก็จะหมุนกลับเป็นปัใจจัยให้กันและกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าวิญญาณน,นี้แลได้กลับแล้วเพียงเท่านี้ไม่ไปพ้นจากนามรูปได้เลยด้วยเหตุเพียงเท่านี้โลกย่มเกิดแก่ตายจุติและอุบัติ กล่าวคือเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสราญตนะเพราะสราญตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชาลาเพราะชราอ่าเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรลามรณะนะโศกะปริเทวะทุกกะโทมนัอุปายาตนะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลน,นี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้เนี่ยยมปัใจจัยให้เกิดขึ้นของกองทุกนะแต่ตรงนี้อาตมาจะไม่เน้นอธิบายกระบวนการของปฏิจั สมุปบาทคือธรรมะเป็นบจจัยให้การและการเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่อธิบายละเอียดนะเพียงแค่ให้ยโยมมองเห็นภาพของปฏิจจสมุปบาทว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลพอย่ยอโยมดูก่อนภิกษุทั้งหลายจากสู่ญานปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาแต่ก่อนว่าเหตุให้เกิดทุกข อ่าเหตุให้ทุกเกิดดังนี้เนี่ยโยมเหตุให้ทุกเกิดนะทีนี้อ่าท่านก็จะพิจารณาถึงความดับไปแห่งกองทุกโยมดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้มีความคิดดังนี้เมื่อไรหนอแลไม่มีอยู่ขออภยัยเมื่ออะไรหนอแลไม่มีอยู่ชรลาและมรณะจึงไม่มีเพราะอะไรดับ ชาราและมรณะจึงดับอันนี้ฝ่ายดับทุกนะที่ยอมฟังมาในตอนแรกเป็นฝ่ายเกิดทุกข์ตรงนี้เป็นฝ่ายดับทุกข์เพราะอะไรดับชาาและมรณะจึงดับเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่าเมื่อชาติไม่มีคือความเกิดไม่มีนะชาลาและมรณะจึงไม่มีเพราะชาติดับ ชาตราและมรณะจึงดับเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหน่อแลไม่มีอยู่ชาติจึงไม่มีจึงได้ทรงรู้ว่าเมื่อพบพบไม่มีชาติจึงไม่มีนะตรงนี้ท่านย่อจุดๆไปเลยโยมเมื่ออะไรไม่มีพบจึงไม่มีเมื่ออุปาทานไม่มีพบจึงไม่มีนะเมื่อตัณหาไม่มี ปุปาทานจริงไม่มีเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาจริงไม่มีเมื่อผัสสะไม่มีเวทนาจริงไม่มีเมื่อสรายตนะณไม่มีผัสสะจริงไม่มีเมื่อนามรูปไม่มีสราญตนะณะจริงไม่มีเพราะอะไรดับนามรูปจริงดับโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่าเมื่อวิญญาณไม่มีนามรูปจริงไม่มียมปฏิสนธิวิญญาณของพระอรหันเนี่ยไม่มีนะจิตดับครั้งสุดท้ายของวาตาสงสารคือจุติจิตของพระอรหันเนี่ยเป็นจิตที่ดับครั้งสุดท้ายเลยไม่เป็นปัจจัยให้มีปฏิสนธิวิญญาณเกิดยมเมื่อปฏิสนธิวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มีทีน,นี้เมื่อนามรูปไม่มีเนี่ยวิญญาณดับแล้วนามรูปก็ดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเห็นไหมโยมนามรูปดับไม่มีปฏิสธนธิของขันห้าในภพใหม่แล้วเพราะไม่มีวิญญาณที่เป็นเชืออเช้อตัวแรกของก้อนทุกข์นะไม่มีเชื้อตัวแรกของก้อนทุกข์เนี่ยวิญญาณซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของกองทุกข์เลยนะโยมเนี่ยเมื่อวิญญาณดับนามรูปจึงดับดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่าเมื่ออะไรหน่อแลไม่มีอยู่วิญญาณจึงไม่มีเพราะอะไรดับวิญญาณจึงดับเพราะการใส่ใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่าเมื่อนามรูปไม่มีวิญญาณจึงไม่มีอมืตรงนี้ละเอียดมากโยมนามรูปกับวิญญาณนี้จะเป็นปัจจัยกันกลับไปกลับมานะเป็นได้ทั้งผลเป็นได้ทั้งเหตุ เป็นได้ทั้งเหตุเป็นได้ทั้งผลโยมเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับโยมอาจจะฟังยากนิดหนึ่งนะแต่ลองฟังไปก่อนโยมเรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่ามักนี้เราได้บรรลุแล้วแลด้วยปัญญาเครื่องตรัสรู้คือเพราะนามรูปดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับเพราะนามรูปดับสราญตนะจึงดับเพราะสราญตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะภาษาดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับเพราะอุปาอุปาทานดับพบจึงดับเพราะพบดับชาติจริงดับเพราะชาติดับชรามรณะจึงดับความดับแห่งกองทุกทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักสู่ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เรายังไม่เคยได้ฟังมาแต่ก่อนว่าเหตุให้ทุกดับเหตุให้ทุกดับดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุรุษเมื่อเที่ยวไปในป่าทึบได้พบมรคาเก่าห้นทางเก่าที่คนก่อนๆเคยเดินไปมา เขาเดินตามทางนั้นไปเมื่อกำลังเดินตามทางนั้นอยู่พบนครเก่าพบราชธานีโบราณซึ่งสมบูรณ์ด้วยสวนป่าไมา้และสาบโบคารณีมีเชิงเทินล้วนน่ารื่นรมที่คนก่อนๆเคยอยู่อาศัยมาครั้งนั้นแลบบุตรคนนั้นจึงกราบทูลแด่พระราชาหรือเรียนแก่ราชมหาอมาตว่าขอเดชะพระองค์จง ทรงทราบเถิดพระพุทธเจ้าข้าข้าพระพุทธเจ้าเมื่อเที่ยวไปในป่าได้พบมรคคาเก่าหนทางเก่าที่คนก่อนๆเคยเดินไปมาข้าพระพุทธเจ้าได้เดินตามทางนั้นไปเมื่อกำลังเดินตามทางนั้นอยู่ได้พบนครเก่าพบราชธานีโบราณซึ่งสมบูรณ์ด้วยสวนป่าไม้สาบโบครณีมีเชิงเทินล้วนน่ารื่นรมที่คนก่อนๆเคยอยู่อาศัยมา ขอพระองค์จงทรงสร้างพระนครนั้นเถิดพระพุทธเจาา้าค่ะลำดับนั้นพระราชาหรือราชามาหาอัมมาตจึงสร้างเมืองขึ้นจึงสร้างเมืองนั้นขึ้นจะไมต่อมาเมืองนั้นเป็นเมืองมัง่งคั่งและสมบูรณ์ขึ้นมีประชาชนเป็นอันมากมีมนุษย์เกลื่อนกลนและเป็นเมืองถึงความเจริญไพรูรณแม่ฉันใด ทิศสูตรทั้งหลายเราได้พบมัรคาเก่าหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไปก็มัรคาเก่าหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไปนั้นเป็นไน,นคือมัคอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนี้แหลมเดี๋ยวยมไอ่ฟังรายละเอียดในตอนว่าด้วยข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกนะได้แก่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี้แหลมักคาเก่าหนทางเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆเคยเสด็จไปแล้วเป็นหนทางเข้าถึงความดับทุกข์นะเราก็ได้เดินตามหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองแปดประการอันเป็นทางเก่านั้น เมื่อกำลังเดินตามหนมทางนั้นไปได้รู้ชัดซึ่งชราและมรณะเหตุเกิดขึ้นแห่งความขอไปเหตุเกิดขึ้นแห่งชราและมรณะความดับแห่งชราและมรณะและได้รู้ชัดซึ่งปฏิบัทาเครื่องให้ถึงความดับชราและมรณะเมื่อเรากำลังเดินตามทางอันประเสริฐ ซึ่งประกอบด้วยองค์แปดประการอันเป็นทางเก่านั้นไปอยู่ก็รู้ชัดซึ่งชาติไปใหญ่ใหญ่เลยโยมนะจึงพบซึ่งอุปาทานซึ่งตันหาซึ่งเวทนาซึ่งผัสสะซึ่งสราจตนะรู้ชัดซึ่งรูปรู้ชัดซึ่งนามรูปได้รู้ชัดซึ่งวิญญาณได้รู้ชัดซึ่งสังขารทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งสังขารความดับแห่งสังขารและได้รู้ชัดซึ่งปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งสังขารครั้นได้รู้ชัดซึ่งทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์8ประการนั้นแล้วเราจึงได้บอกแก่พวกภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาดูก่อนภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์ของเราจึงได้เจริญแพร่หลายกว้างขวาง มีชนเป็นอันมากรู้เป็นปึกพผ่นจนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ได้ก็ประกาศได้เป็นอย่างดีดังนี้แหลจบนะครสูตรที่5โยมสังยุตตนิกายนิทานวักเล่มที่26นะว่าด้วยเหตุเกิดทุกข์และความดับแห่งทุกข์โยมฟังเป็นอย่างไรบ้างวันนี้สูตรนี้ตามาอ่านไวพอสมควรนะกลัวจะไม่จบด้วย เวลาก็จวนจะหมดลงพอดีนะเอาละตกลงว่าหัวข้อธรรมะในเรื่องของทุกขาริยาสัตย์โยมก็คงจะจบบริบูรณ์ไว้แต่เพีย,ยงเท่านี้นะโยมก็พิจารณาดูเอาเองในวันต่อไปโยมก็ติดตามรับฟังเรื่องของทุกขสมุทัยอริยสัจนะว่าด้วยธรรมะอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานั่นเองนะเอาละวันนี้ เวลาก็เรื่อหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายตั้งขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร